สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพากันมาทุกท่านนะครับมาดูเจ้าบัดดี้นั่นเองนะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับแอบหนีเที่ยวนะครับไปเมื่อกี้ไปงาน meeting นะ อะไร motorhome and อะไรสักอย่างนะครับของพี่เต้คาราวานนะครับก็โอ้โห happy ดีนะครับเจอพี่ๆหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปได้ชมกันแน่นอนนะฮะอ่ะไปดูกันเจ้าบัดดี้ไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับ นี่นะครับตอนนี้คุณปู่บัดดี้ อยู่แผนกสีแล้วนะครับ ก็ทำการโป๊เก็บด้านข้างหมดแล้วนะครับตอนนี้กำลังไล่ขัดนะ โป๊ไล่แต่งปรับแต่งสันต่างๆเนี่ยกำลังขัดละ นี่นะครับนี่ ก็คือว่านี่เห็นไหมครับกำลังขัดนะฮะ ขัดแต่งปรับสันต่างๆให้มันมีเหลี่ยมมีโค้งของเขาตามที่รถมันมีเหลี่ยมอะไรแล้วก็เหลี่ยมไปนะครับขัดออกขัดออกให้มันบางที่สุดนะครับแล้วก็ให้มันเรียบที่สุดนะปั้นสันขึ้นมาอะไรขึ้นมาให้มันเรียบร้อยนะครับนี่เป็นยังไงเล่า หลังคายังไม่ได้ทำคือเดี๋ยวแต่งด้านข้างอะไรให้มันเสร็จก่อนเนาะ นี่นะครับด้านหน้า ด้านข้างด้านหน้าอย่างเงี้ยฮะ นี่ เรียบร้อยนะครับเจ้าคุณปู่บัดดี้ ส่วนประตูทำเสร็จหมดแล้วนะประตูอยู่นี่นะครับประตูอยู่นี่ ประตูเขามันไม่มีอะไรมากมายนะครับนอกในมันก็ยังดีอยู่งานคือสภาพประตูซ้ายขวาของเขานี่สวยงามมากก็เลย ไม่มีอะไรมากเก็บรอยนิดๆหน่อยๆก็เสร็จละนะครับประตูทั้งสองบานนี่คือฝาท้ายของเขานี่ฝาท้ายด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กำลังไล่เก็บภายในเพราะว่าภายในเนี่ยผมจะพยายามจะไม่บุไม้นะ ผมจะเป็นสีตัวรถนะไอ้เป็นสีภายในทำเป็นสีอย่างเดียวเลยสีออกจะออกเขียวๆมิ้นท์หน่อยนะครับเขียวหัวเป็ดหน่อยนะเขียวเหมือนกับภายในที่ผม พ่นพวก นี่พ่นอย่างนี้ เดี๋ยวผมมาให้ดูนี่เป็นสีตัวนี้นะครับภายในผมจะเป็นสีนี้นี่เห็นไหมฮะ ออกหวานๆหน่อยนะครับสีแบบพาสเทลหน่อย <laughs> นะประมาณนี้ ตอนนี้ช่างก็ไล่ขัดนะเห็นไหมขัดแต่งนะครับสันต่างๆนะให้มันดูดีนะครับคันนี้มีทั้งโป๊แดงแล้วก็โป๊เหลืองนะครับโป๊แดงก็คือ ตัวไหนที่มันโป๊แดงก่อนนะครับค่อยไล่โป๊เหลืองโป๊แดงเนี่ยมันจะเกาะดีกว่านะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรล่ะภาษาช่างมันก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ทุกท่านไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องโป๊แดงนะครับไม่สีโป๊เนี่ยบางท่านบอกโป๊แดงไม่ดีต้องโป๊เหลืองเท่านั้นนะครับไม่จริงนะครับมันอยู่ที่ว่า ท่านเคลียร์พื้นก่อเหล็กดีไม่ดีแค่นั้นเองนะครับโป๊เหมือนกันครับโป๊หนาสีอะไรโป๊อะไรก็ไม่ดีนะครับก็โป๊พยายามโป๊ให้มันบางๆหน่อยนะครับรีดเกาะบ้างไม่เกาะบ้างนะครับแต่ว่าถ้ามันบุบเยอะต้องจำเป็นต้องโป๊หนาแนะนำให้เป็นโป๊แดงก่อนนะครับแล้วค่อยไล่โป๊เหลืองนะ มันจะได้ work นะเห็นอันนี้คือผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เรื่องสีโป๊นะครับอย่าถามผมนะก็ผมถามทีมงานช่างของผมนะครับทุกท่านก็บอกว่าโป๊แดงนะครับเอาโป๊แดงก่อนแล้วค่อยมาไล่โป๊เหลืองอีกทีหนึ่งนะฮะก็ถามว่าอายุการใช้งานจะดีไหมก็ถามเหมือนกันครับดีเหมือนกันเลยมันอยู่ที่คุณเคลียร์พื้นเกาะเหล็กดีไม่ดีนะครับไล่ตั้งแต่ step แรกก่อนเลยนะก่อนที่จะมาโป๊เนี่ยคุณทำดีไม่ดีถ้าไม่ดีก็คือมันก็พอมันก็ผุดขึ้นมาประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเยอะโป๊หนาเกินไปนะครับรถมันยืดหยุ่นมันก็ทำให้แตกได้นะครับก็พยายาม เคาะให้มันดีที่สุดนะครับเคาะให้มันเข้ารูปมากที่สุดแล้วค่อยโป๊อีกทีหนึ่งนะตอนนี้ผมก็พยายามให้มันบางที่สุดนะ เนี่ยนี่ยังหนาอยู่นี่เขาเดี๋ยวเขาไล่จับสารจับอะไรนะครับเนี่ย นะ เนี่ย ด้านท้ายเรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จทั้งรอบข้างเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไล่ด้านหลังคาอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ภายในนะภายในผมจะทำเป็นสีนี้หมดเลยนะครับ นะ ผมจะพ่นภายในเป็นสีนี้ทั้งหมดเลยเป็นสีแห้งช้าด้วยนะครับก็พ่นภายในเนี่ยมันถึงจะได้เกาะดีนะครับโดนอะไรขีดข่วนมันก็ทนทานดีนะฮะ ตัวนี้เห็นไหมเงาวิบวับเลยไม่ได้พ่นแลกเกอร์นะนี่คือเนื้อสีล้วนๆเลยนะฮะ พ่นภายใน นะแล้วก็ค่อย ภายในทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวไล่เก็บงานไม้ แซมงานไม้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เบาะก็เห็นไป meeting กันเมื่อกี้นะครับ หลายๆพี่ๆหลายๆท่านแนะนำนะผมก็ได้ไอเดียหลายๆของพี่ๆหลายๆท่านด้วยนะก็คือว่าเดี๋ยวทำเป็นโต๊ะพับนะโต๊ะพับไอ้ก็เตียงพับได้นะครับไว้นั่งแล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องทำบาร์ทำอะไรเลยโล่งๆเลยนะฮะเอาไว้ขนของขึ้นเพราะผมมั่นใจได้นะครับว่าทุกๆท่านของเยอะแน่นอนนะครับ ข้างใต้เตียงก็ไว้ของได้ถ้าใต้เตียงเนี่ยจะทำเป็นเกสไลด์ไปได้ทั้งหน้าแล้วก็ดึงมาข้างหลังบางทีลูกๆหลานๆนอนอยู่ด้านในใช่ไหมผมก็จะสไลด์เอาของอยู่ด้านท้ายก็คือเป็นเก๊ะเดียวนี่แหละครับแต่ว่ายาวหน่อยได้ทั้งหน้าและหลังนะครับสไลด์ที่เดียว นะ ก็ประมาณนี้กันและกันนะจ๊ะฝาท้ายอัปเดตนะอัปเดตนี่ ตัวรถนะครับ เป็นยังไง ว้าใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่างกำลังว่างก็เดี๋ยวไล่ขัดเดี๋ยวให้ลุมเลย ลุมขัด คนละข้างไปเลยนะครับด้านหน้า นี่พอโป๊แต่งไปแล้วเห็นไหมจากรอยชงรอยเชื่อมไม่มีแล้วนะ นี่หนาตึก <laughs> ไม่มีแล้วเห็นไหม สวยงามกลืนกลมกลืนนี่เป็นยังไง นะดูดีเลย สันเสริญนี่คมกิ๊บจับแล้วบาดมือเลยโอ้ยนี่ <laughs> นะครับ ก็ไม่นานนะครับไม่นานพยายามเร่งให้ทันปีใหม่ก็น่าจะหลังปีใหม่นั่นแหละครับน่าจะได้พ่นเนาะก็ตอนนี้ขาดแล้ว เร่งมากก็ไม่ดีนะครับงานสีมันจะไม่สวยงามเอานะฮะ อย่างอื่นค่อยว่ากันนะ แต่จริงๆแล้วก็อยากทัน meeting เดือนมกรานะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะยังจัดอยู่ไหมนะ meeting พวก ของพี่ๆกลุ่ม Camper Van อะไรเงี้ยครับก็ได้สังสรรค์คุยกัน ก็รอดูเรื่องสถานการณ์โควิดกันอีกทีนึงว่าจะรอดไม่รอดนะฮะตอนนี้ก็ ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับท่านใดยังขายอยู่นะยังขายอยู่ยังขายอยู่ยังอยู่ใน step ที่อยู่ 250,000 อยู่นะครับคือผมตอนนี้ผมยังไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไปนะ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามผมมาได้นะครับในราคา 250,000 บาทนะคุ้มโคตรโคตรคือสภาพ 250,000 บาทเนี่ย ไม่ได้อย่างนี้นะ <laughs> ก็คือทำพร้อมขับได้ก็แล้วกันนะครับบอกง่ายๆว่ามีเบาะมีคอนโซลอะไรทั้งหมดนี่แหละแล้วก็ภายในผมก็จะพ่นเป็นสีเขียวนี้หรือจะพ่นสีอะไรก็บอกมาได้นะครับภายในแล้วก็ตัวรถเลือกสีได้นะครับนอมีแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับแอร์ตู้หน้าและแอร์ตู้หลังนะครับตู้หลังเนี่ยยังไม่ได้ทำก็ตามสภาพไปนะครับตู้หลังยังใช้งานได้อยู่นะผมบอกอย่างนี้นะครับก่อนที่ผมจะทำสีก่อนจะรื้อเนี่ยตู้หลังมันยังทำงานได้อยู่ตู้แอร์หลังยังเย็นปกติอยู่แต่ว่าเรื่องท่อเนี่ยผมจะเอาออกหมดเลยนะท่อไล่เนี่ยผมไม่ใส่แต่ผมจะใส่ตู้หลังไว้ให้นะครับแต่ถามว่ามันเย็นไหมมีลมไหมมีเย็นแน่นอนนะครับแต่ตู้หน้าผมเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับก็คือตามสภาพนี้แน่นอนขับได้แอร์เย็นนะครับไม่ต้องห่วงสภาพช่วงล่างนิบเนียบกริบนะครับแน่นตึก เกียร์เนี่ยแทบจะ กระชับนะครับคือต้องใช้แรงหน่อยอ่ะเพราะว่ามันกระชับเกินไปผมอัดบูทมันแน่นเกินไปแต่ใช้สักพักมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันตอนนี้มันแน่นยังแน่นนะเดี๋ยวเราไปดูตัวคัสซีกันเขากันดีกว่าเนาะ มานะครับเรามาดูคัสซีกันดีกว่านะฮะ ตัวคัสซีเขานี่ก็ยกเครื่องขึ้นเรียบร้อยนะครับนี่เป็นยังไงมังกรทองเรา เดิน นี่ครับพวกคันส่งอะไรของคันเกียร์เราเนี่ย คือทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว คือแน่นเปี้ยปึงปังไม่ต้องห่วงนะครับโยกเนี่ยโอ้โหเห็นไหมฮะ มันแทบจะไม่เข้าเกียร์เนี่ย แน่นนะครับแน่นไม่ต้องห่วงนะครับ ช่วงระยะฟรีระยะอะไรของเกียร์เนี่ย ถือว่าเด็ดเขาบอกเลยครับผมมั่นใจได้เลยผมมั่นใจมากนะครับ ช่วงฟรีเกียร์ฟรีอะไรของเขาเนี่ย นะ โอ้แต่ว่าตรงนี้ระยะห่างนิดเดียวเองนะเดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่า มันจะดิ้นไปได้ไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันสั่นมันก็กระแทกคันเกียร์อยู่ดีเนาะ นี่เห็นไหมครับผมก็ต้องมาดูนะ เนี่ย ไล่ดูนะครับลูกมงลูกหมากในพวกคันส่งเกียร์นะครับมันเห็นไหม เนี่ยมาส่งตัวนี้ก็ล้างเรียบร้อยกระชับโมแต่งกึบกับนะครับไม่มีคำว่าฟรีนะ ผมทำให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับนี่คัสซีเขาท่อเป็นท่อสแตนเลสทั้งลำนะครับเดินสแตนเลสทั้งลำเลยมีข้ออ่อนตรงนี้ด้วยเห็นไหม แล้วก็ไล่เป็นมีเมลพักนะครับไม่เสียงดังนะไม่เสียงดังแต่วิ่งนะ โช้คอัพต่างๆเรียบร้อยนะครับ เตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วเดี๋ยวรอทางไม่ผมไม่เอากระดองลงนะเพราะอะไรนะครับไม่เอากระดองลงแล้วเข็นไปขนเข็นไปทำสีเพราะว่าเดี๋ยวพวกสีน้ำยาไอ้คราบของ ตอนขัดสีโป๊สีอะไรมันจะเปื้อนนะครับเปื้อนก็เลยเดี๋ยวแยกไปก่อนนะ ก็ดีเหมือนกันยกเครื่องง่ายอะไรง่ายจะทำอะไรก็ทำง่ายนะครับตอนนี้ นะ การทรงการส่งคันชักเรียบร้อยกระโปรงกระปุก power เรียบร้อยไอ้เหลืองๆนี่คือสีโป๊ถาดวินนะถาดวิน ประมาณนี้ก็แล้วกัน นะ นี่ เจ้าด้านคัสซีนะครับ น้ำมันนี่ปั๊ม เอาไปเช็คปั๊มเรียบร้อยนะครับก็เห็นไหมมีสีเหลืองๆสะอาดกริบ แน่นอนนะครับส่วนการไล่ step บางท่านก็ว่าเปลี่ยนเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์ของมันเร็วใส่อะไรใส่เดี๋ยวอันนั้นค่อยว่ากันเดี๋ยวให้มันขับได้ก่อนให้มันเป็นคันเรียบร้อยก่อนค่อยไล่ step อีกทีหนึ่งแล้วลองวิ่งยาวๆดูว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเมื่อรถเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าจะลองไปสักทริปหนึ่งนะครับวิ่งสักไม่ขึ้นเหนือก็ล่องใต้นะครับหรือบางทีก็ไปแถว ปากช่องอะไรดูนะครับขึ้นเนินดูเพราะว่าเราจะลองดูว่ากำลังเครื่องเฟืองอะไรต่างๆมันจะเข้ากับล้อไหมเดี๋ยวค่อยไล่กันอีกทีหนึ่งดูรอบมันก็ไม่มีรอบไงก็เดี๋ยวฟังเสียงดูว่ารอบมันเบาอะไรไหมนะครับส่วนเครื่องยนต์นี่ผมเปลี่ยนเป็นเฟืองละเอียดเรียบร้อยนะครับเบิกห้างนะไม่ต้องห่วงของใหม่ ของห้างใหม่ๆนะครับไม่ใช่ของเทียมนะว้าดูดีว่าซะดูดี <laughs> ตัวนี้ทองเหลือง ซึมไม่เอ่ยอาจจะได้ต้อง ทองเหลืองเดิมเข้ามา เดี๋ยวไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะล้างเรียบร้อย หม้อนมหม้อน้ำล้างเรียบร้อยนะครับไม่เปลี่ยนใหม่นะเพราะว่ามันยังดีอยู่เพราะเปิดดูฝาเปิดดูท่ออะไรแล้วลอง ดูข้างในพวกเนี้ยในร่องมันเนี่ย ก็ยังสะอาดดีอยู่นะครับก็คือเดี๋ยวฉีดไล่เอาแค่นั้นเอง ก็ไม่มีปัญหานะฮะ ตอนนี้โอเคเลยนะแจ๋วเลยนะฮะ เนี่ย คือทุกท่านที่ได้คันนี้ไปนะครับบอกเลยครับว่า จบนะครับจบใช้ยาวๆนะ จะยาวหรือไม่ยาวนั้นอยู่ที่คนใช้ด้วยนะคนใช้ด้วยนะครับ เนาะว่าบางทีใช้ตะบี้ตะบันเลยมันก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหวก็ต้องดูจังหวะของรถด้วยดูอะไรด้วยนะครับท่อข้างหลังนี้เปลี่ยนเรียบร้อยเห็นไหมเบิกศูนย์เลยนี่ของแท้นะครับ ติ๊กเกอร์ยังอยู่เอาไว้แม่งไม่แกะออก <laughs> นะ ยก2นะครับคันนี้ยก2นะ คือเอาจริงๆแล้วคันนี้ผมไม่ได้ยกเลยนะด้านหน้าผมไม่ได้ยกเลยเพราะว่า ลูกเจ้าของเดิมเขาใส่สปริงมาใหม่แล้วสปริงเนี่ยตอนแรกผมใส่ก้อนยกใช่ไหมก้อนยกนิ้วหนึ่ง มันไม่ไหวมันฝืนกันไปผมก็ลองเอาออกดูมันก็ยังความสูงมันก็ยังได้อยู่นะครับตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ก้อนยกเลยนะแต่ว่ามันเป็นสปริงที่เขาเปลี่ยนมาแล้วผมไม่รู้ว่ามันเป็นของอะไรนะครับมันก็เหมือนกับรถยกสูงผมก็เลยต้องจำเป็น ต้องใส่ก้อนรอง ตัวนี้ ก็ลองปีกนกนะครับปีกนกบนเพราะว่า เดิมเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ตัวนี้มานะครับไม่ได้ใส่ก้อนรองนี้มาแล้วทีเนี้ย มันต่ำมากนะครับ ก็เลยไม่ไหวพอไม่ไหวแล้วเนี่ยก็เลยต้องใส่ตัวนี้นะใส่ตัวก้อนรองนี้2 นิ้วนะ2 นิ้วนะครับ2 นิ้วใส่เข้าไปแล้วก็ เปลี่ยนตัวนี้ ไม่ได้เปลี่ยนดิ โมมันใหม่ โมเจ้า เหล็กกันโคลงเนี่ยนะครับสลักกันโคลงเนี่ยต่อมาอีก2 นิ้วนะครับต่อมันเพิ่มมาอีก2 นิ้ว นะเพราะว่าอะไรครับ ตัวเหล็กกันโคลงสลักกันโคลงเขามันสั้นพอมันสั้นแล้วตำแหน่งเนี่ยอย่างที่คลิปที่แล้วผมบอกไปครับ มันเอียงน็อตมันเอียงไอ้ตัวตำแหน่งของน็อตมันเอียงใช่ไหมพอมันเอียงอย่างเงี้ย แล้วน็อตแทงเข้าไปเนี่ยเวลาวิ่งไปลาอะไรเนี่ยมันก็เลยทำให้ น็อตเอียงแล้วการดึงการล้างอะไรมันต่างๆมันเพี้ยนไปก็เลยต้องยืดท่อนนี้ออกมานะครับยืดท่อนนี้ออกมา2นิ้วนะ ก็เลยใส่เข้าไปเนี่ยครับตำแหน่งมันก็เลยโอเคแน่นอยู่ดีมาตรฐานนะครับตำแหน่งใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับไม่ใช่อุตริแต่จะยกอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องมาดูว่าพวกอย่างเงี้ย มันองศามันเพี้ยนไหมก็ต้องมาปรับตรงนี้ด้วยนะปรับปีกองศาปีกนกบน นะครับหรือแล้วก็มาปรับตัวนี้ มายืดตัวนี้คือเชื่อมเลยนะผมตัดเหล็กมาเชื่อมใส่เอาเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีแบบหรือบางท่านมีงบหน่อยก็ หรือหาได้ไม่ใช่ไม่มีงบแหละท่านหาได้ก็เป็นแบบที่มันหมุนเกลียวได้ก็โอเคนะ หรือบาง step ก็จะเป็นแบบ ต่อคอม้านะบางท่านไม่ต้องยกใส่พวก step นี้ต่อคอม้ามันก็สูงขึ้นละ ต่อคอม้านั้นก็ดีนะครับแต่ว่าลุยหนักๆมันก็เหล็กมันยาวเนาะมันก็อาจจะทำให้อ่อนได้เลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปลุยขนาดนั้นก็ใช้งานได้นะครับก็แล้วแต่ step ต่อไป แล้วแต่ step ค่ายนั้นๆหรือสังกัดนั้นๆที่แต่งกันละกันนะครับแต่ของผมเนี่ยง่ายๆก็คืออย่างเงี้ย เวลามีปัญหาอะไรมัน service ง่ายนะครับมัน เวลาสมมุติคอม้ามันงอเงี้ยมันก็ยังหาอะไรได้ง่ายนะครับก็คือเราไม่ต้องไปแปลงเรื่องคอม้าเราแค่ พวกอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไหล่ไงอะไหล่นี่มันฉีกใช่ไหมเราก็เปลี่ยนแค่ปีกนกตัวนี้ก็มาตัวเดิมใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ก็มาจำเป็นต้องแปลงนะแต่ยากที่มันจะงอส่วนมากยางเนี่ยเราควรเปลี่ยนนะครับมันดูด้วยนะไอ้ยางกันโคลงเนี่ยฮะ ยางกันโคลงเนี่ยมันชอบบางถ้ามันแบนมากนะครับมันหลวมมันก็ทำให้รถโคลงเคลงได้นะครับ ไม่กี่หรอไม่กี่บาทนะไม่กี่ตังตัวหนึ่ง20 บาทมั้งประมาณนี้แหละครับแล้วแต่ร้านอะไรนะครับก็ไม่กี่ตังเองก็มันเปลี่ยนนะไอ้พวกยางอย่างเงี้ยเนี่ยครับมันเป็นยาง เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเองก็ได้นะเปลี่ยนเองก็ได้นะแต่ไม่แนะนำให้ร้านก็เปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่ามันต้องงัดออกนะมันต้องถอดพร้อมกันแล้วก็งัดออกงัดใส่นะครับ นี่องศาก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ยาวหน่อยนะครับทั้งสองข้างเนี่ยฮะ นี่ก็จะยาวๆหน่อย เห็นไหม นี่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมันจะรอยเชื่อมผมเห็นไหม ผมก็พ่นสีดำใส่ก็แค่นั้นเองครับมันหน้าที่คือการโครงไง นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ว้า เห็นไหมครับตอนแรกมันอยู่แค่นี้เองมันยาวมาถึงนี่นะครับเกลียวก็จะอยู่นี่นะครับผมก็ต่อขึ้นมาอีก2นิ้ว ทำให้ตรงบ่าเนี่ย มันไม่เอียงปกติมันจะเอียงอย่างนี้ใช่ไหม พอเราต่อขึ้นมามันก็จะชันอย่างนี้ทำให้น็อตมันไม่งอนะ อย่างคลิปหลังๆคลิปก่อนหน้านี้ น่าจะก่อนประมาณคลิป2คลิปนี่แหละครับ ผมอธิบายไปแล้วนะครับเนาะก็กลับไปดูได้นะว่ามันเป็นยังไงมันงอเลยแหละนะครับ นะก็เนี่ยครับ ก็เป็น guideline ให้กับทุกๆท่านก็แล้วกันนะไป guideline ให้กับทุกๆท่านก็แล้วกัน นี่ เป็นยังไงเล่า ตอนนี้ ถือว่าเด็ดนะครับ 250,000 ให้ step อย่างนี้เลยนะครับคือเก็บงานให้หมดแล้วแหละนะครับพร้อมขับนะครับขับกลับบ้านได้เลยนะฮะท่านใดสนใจก็ โทรหาผมได้นะครับ 089-722-9744 นะครับผมก็ถ้าสนใจจริงๆก็วางเงินมัดจำโอนมาเลยนะครับ นะไม่มีปัญหาจองกันไว้เลยนะครับจองกันได้นะฮะเพราะว่า ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมทำเสร็จเนี่ยผมอาจจะสองจิตสองใจก็ได้นะครับ เมื่อผมทำเสร็จเนี่ยผมไม่ได้หยุดแค่ราคานี้ไงครับพี่นะครับทุกท่านท่านผู้ชมนะฮะผมทำรถเสร็จเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่รถดีกว่านะครับคือตอนนี้ผมทำรถเสร็จนะครับถ้าท่านใดที่ อยากได้ตอนนี้นะครับยังอยู่ในราคา 250,000 อยู่เมื่อผมทำรถเสร็จพ่นสีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วประกอบขับได้เนี่ยอย่าลืมนะครับราคานี้มันไม่ได้แล้วนะครับผมบอกตรงๆว่ามันไม่ได้แล้วหนึ่งละวินผมใส่แน่นอนนะครับเพิ่มวินเข้าไปนะครับในราคา 250,000 ไม่มีวินนะอย่าลืมนะแต่เมื่อผมต่อสายเข้าไปแล้วนะครับผมก็ต้องบวกราคาวินเข้าไป นะแล้วก็ตกแต่งภายในผมก็ต้องเพิ่มปริมาณนั้นเข้าไปคุณจะจ่ายมากกว่า 250,000 นั้นแน่นอนนะครับมีเห็น3แน่นอนนะครับ3ขึ้นแน่นอนนะผมก็จะแต่งของผมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอะไร1 250,000นี่คือได้ ได้ทั้งได้รถนะครับขับได้พร้อมขับได้มีกัน ไม่มีกันชนหน้ามีกันชนหน้าให้นะครับมีถาดวินรอรับแล้วนะครับทำถาดวินให้แต่ไม่มีวินนะครับกัน บันไดข้างมีให้นะครับก็คือบันไดข้างรถมี นะแล้วก็กันชนท้ายพร้อม ยางอะไหล่นั้นผมให้เลยนะครับให้ไปเลยนะ นั่นเองนะครับแล้วก็ รถเดิมๆนั้นคือ 250,000 นั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อผมใช้แล้วเนี่ยเมื่อผมขับได้อะไรได้มันไม่ได้หยุดแค่นั้น ผมก็ต้องทำ side rail ขึ้นมานะครับทำ roll bar ทำถาดบนนะตะแกรงบนบุภายในทำลายไม้ทำอะไรทำไม้ทำเตียงทำอะไรเข้าไป ผมบอกตรงๆนะครับว่ามันมากกว่านั้นแน่นอนนะครับหรือท่านใดนะครับสนใจ ในราคานี้และอยากให้ผมเพิ่มอะไรก็ว่ากันมานะครับ 089-722-9744 แต่คันนี้ นะครับผมเมื่อรถเสร็จเนี่ยผมบอกตรงๆผมก็ยังไม่มั่นใจว่าผมจะขายหรือไม่เพราะว่ามันทำดีเกินนะ <laughs> ตอนนี้ทำดีเกินนะครับทำดีเกินคุ้มโคตรๆนะครับในราคาเนี้ยนะครับ 250,000 เอาง่ายๆถ้าทุกท่านนะครับให้มองตามผมนะ ทุกท่านซื้อรถมาตอนนี้เห็นกันแล้วเนี่ยยืนพื้น 65,000 นะครับยืนพื้น 65,000 สภาพที่ดีๆหน่อยนะครับ ไม่มี power นะไม่มีพวงมาลัย power นะนี่คือ 65,000 นะแต่คันนี้มันมีพวงมาลัย power มีแอร์มาให้เรียบร้อยนะครับมีพวงมาลัย power แค่เฉพาะชุดพวงมาลัย power ก็เท่าไหร่แล้วนะครับทั้งค่าแรงทำค่าแรงแปลงไอชุดพวงมาลัย power มันไม่แพงหรอกครับมันมาแพงกับค่าแรงนะครับทั้งแปลงทั้งอะไรต่างๆนะครับทำเช็คค่าตั้งโซนตั้งศูนย์เนี่ยมันหมดหลายหมื่นนะครับหลายหมื่น นะพยายามซื้อรถที่มีพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power แล้วก็แอร์นะครับมีคอมแอร์ มาแอร์เย็นไม่เย็นช่างหัวมันขอให้มีคอมแอร์มีพวงมาลัย power นะแนะนำเป็น guideline กันแล้วกันนะครับท่านซื้อเอาตีง่ายต่ำสุดคือ 65,000 นะครับ 65,000ท่านมาเก็บช่วงล่างอีกอ่ะเก็บช่วงล่างตี 30,000นะครับรวมค่าแรง 30,000 เท่าไหร่ละ 95,000ละนะครับ 95,000 overhaul เครื่องอีก 3-4 หมื่นนะครับเท่าไหร่แสนกว่าแล้วนะครับกระดองเนี่ยเอาง่ายๆครับ overhaul อ่ะล้ออีก 30,000นะล้ออีก 35,000นะอ่ะ เท่าไหร่แล้วครับมันก็แสนกว่าแล้วนะครับ300,000 กว่าแล้วค่าทำสเต็ปเหมือนผมทำสีสเต็ปเหมือนผม ยกกระดองออก overhaul คัสซีทำทั้งคัสซีทำทั้งหัวเก๋งแสนนะครับเป็นแสนมันเท่าไหร่แล้วมันก็ฟาดไปเกือบ 300,000แล้วครับก็เป็น 300,000แล้วตีง่าย 300,000ถ้าไม่จบนะครับถ้าท่านซื้อแล้วไปทำเองนะครับหรือไม่เชื่อผมลองทำดูนะครับ <laughs> ผมทำมาแล้วผมกะเองนะครับค่าลงค่าแรงเนี่ยผมไม่ได้คิดเยอะนะครับเพราะว่าผมชอบคันนี้ท่านได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับแต่เมื่อผมทำเสร็จแล้วผมยังไม่มั่นใจตัวเองด้วยซ้ำว่าผมอยากจะขายไหมเพราะว่ามันทำดีเกินนะฮะเนี่ยก็เอาง่ายๆก็ทุกท่านที่ดูตั้งแต่ EP 1 ไป มันดีเกินไปนะครับทำดีเกินแต่มันก็จบไงครับทำดีมันจบนะครับไม่ต้องคือผมเอามาผมตัดใจเลยว่าผมจะไม่ใช้มันทำให้มันเสร็จก่อนค่อยใช้นะก็ประมาณนี้ จะระยะเวลาตอนไหนก็ค่อยว่ากันเพราะว่าบางทีทำคันนี้เสร็จคันนี้ยังไม่ได้เสร็จนะทำไปเรื่อยๆรถลูกค้าเข้ามาผมก็ต้องโดดไปทำรถลูกค้าก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ อาทิตย์นี้เห็นแน่นอนนะครับ สวยงามเป็นเหลี่ยมเป็นสันแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวปั่นน้ำบนก็โป๊ด้านบนด้านบนมันไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วด้านบนไม่ได้เน้นแบบเนียนกริบนะครับผมบอกกันตรงๆคือเก็บให้มันดูดีแค่นั้นเองเอาด้านข้างให้มันสวยงามใครจะไปยืนดูข้างบนแล้ว <laughs> ก็เอาไม่ให้น้ำรั่วสนิมไม่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันดูดีเรียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องใส่แหลกหลังคา นะใส่ถาดเข้าไปขึ้นไปนั่งกินกาแฟข้างบนหรืออาจจะทำเป็นห้อง2ชั้นนะครับกั้นขอบแล้วก็มีหลังคา ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าทำไมหลายท่านถามผมว่าเอ๊ะเสนอผมมาทำไมทำหลังคาเปิดเพราะว่าผมอาจจะทำ ผมชอบไม่ชอบหลังคาเปิดผมอาจจะได้ฝากเก๊ฝากอะไรอย่างเงี้ยครับทำเตียงชั้นเดียวก็พอครั้งแรกมองไปว่าน่าจะไปนอนสัก4คนจริงๆแล้วมันจริงๆแล้วก็นอนแค่ 2-3 คนแค่นั้นเองลูกผมมันก็เป็นบ่าวหมดละเป็นหนุ่มหมดละมันก็ เป็นโลกส่วนตัวของเขาแล้วนะครับ <laughs> น่าจะไป2ตายายนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ คร่าวๆแล้วครับขายนะครับตอนนี้ยังขายอยู่นะครับ 250,000 ติดต่อมาได้นะครับสอบถามได้นะ ระบบไฟต่างๆใช้งานได้หมดนะก็คือพร้อมขับมาแหละไฟตรงไฟหน้าใช้งานได้หมดหน้าตาหวานด้วยนะครับเป็นรุ่นตาหวานตัวให้ หน้าเอลฟ์นะเอลนอกนะครับนอกประตูก็อย่างที่เห็นนะครับประมาณนี้กันละกันนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้กับเจ้า isuzu Buddy นะครับมาอัปเดตให้ทุกท่านชมนะฮะส่วนรถที่ซ่อมนะครับใจเย็นนะครับเดี๋ยว EP ต่อๆไอ้คลิปต่อๆไปนะครับมาแน่นอนมาแน่นอนนะครับสำหรับรถงานซ่อมนะครับงานซ่อมพอดี แอบนี้ไปเที่ยวหลายวันนะครับหลายวันก็เดี๋ยวอัปเดตให้ FC เขาทุกท่านที่ติดตามคันนี้อยู่เดี๋ยวอัปเดตเป็นคิวเป็นคิวไปก็แล้วกันนะครับอ่ะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย